การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทย มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ข้าพเจ้า นางกมลทิพย์สาสี ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนชุมชนชุมแพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนชุมแพศึกษา จังหวัดขอนแก่น จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2557 ถึงปีพุทธศักราช 2558 เป็นครูอัตราจ้างสายการสอน โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู เขต 19 ปีพุทธศักราช 2558 ถึงปีพุทธศักราช 2562 เป็นพนักงานราชการสายการสอน โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู เขต 19 ข้าพเจ้าได้เข้ารับราชการแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ที่โรงเรียนชุมชนชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 งานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้า ปฏิบัติการสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนชุมชนชุมแพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โดยยึดหลักการปฏิบัติตนแก่ศิษย์ ให้คำปรึกษาแก่นักเรียนโดยเท่าเทียมกัน เมื่อนักเรียนมีปัญหาด้านการเรียน สามารถขอคำแนะนำได้ตลอดเวลา รับผิดชอบต่อการสอน สอนนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ มีความสามารถตามมาตรฐานรายวิชาและจุดประสงค์รายวิชา โดยสรรหากระบวนการเรียนการสอนให้หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และมีความรู้ดี ทักษะเยี่ยม เปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ ใช้ความรักความเมตตาในการสอนเสมอ ยึดหลักความเท่าเทียมและความเสมอภาคของผู้เรียนทุกคน ติดต่อกับผู้ปกครองในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนจนสำเร็จลุล่วง โดยมีหน้าที่พิเศษดังต่อไปนี้ 1. งานยุวบรรณารักษ์ประจำห้องสมุด 2. ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง รับผิดชอบ ซื่อสัตย์ สุจริต ไม่ละทิ้งราชการ ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับงานราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 2. ข้าพเจ้ายึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมด้วยความศรัทธา ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่เหมาะสมกับจารีตประเพณีที่ดีงาม รักความเป็นไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียน 3. ข้าพเจ้า ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ ทั้งยังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในการเรียนรู้ ให้กับผู้เรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในระบอบการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนทางสายกลาง และความไม่ประมาท มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนยึดมั่นในหลักคำสอนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักประหยัด อดออม 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้า ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน การสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงาน อุทิศตนให้กับการสอนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู การมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังเป็นแบบอย่างที่ดีให้เพื่อนร่วมงานและสังคม สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพสภาวะแวดล้อมได้ดี เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงของตนและชุมชน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะอดทนและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชาที่ทำการจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีการวัดผลที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาผู้เรียน และมีการทำรายงานผลการเรียนของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายโดยอาศัยแหล่งการเรียนรู้จากสถานศึกษา มีการจัดทำสื่อและการเรียนรู้อย่างหลากหลายเพื่อการเรียนการสอน 2. ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเอง มีการศึกษาเรียนรู้ติดตามข้อมูลข่าวสาร เหตุการณ์บ้านเมืองอยู่เสมอ ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงของวงการศึกษา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการสอน ตลอดจนการเคลื่อนไหวของวงการศึกษา และวิชาชีพผ่านทาง Facebook และ LINE 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมมือในการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา นอกเหนือจากการปฏิบัติงานด้านการสอนแล้ว ข้าพเจ้ายังให้การร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษา และกิจกรรมของชุมชนที่จัดขึ้น โดยนำองค์ความรู้และประสบการณ์ไปแลกเปลี่ยนกับผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติงานต่อไป และ 6. ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์ จึงช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาตน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ทั้งยังให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ส่งให้เกิดผลดีต่อทางราชการและนักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ อันจะเป็นพลังอันสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ